ทุกคนเราจะมา เราจะมาเล่าเล่าเราจะมาแนะนำเขาเรียกว่าอะไรอะโปรโมทดีกว่าจะมาโปรโมทซีรีส์เป็นซีรีส์ใหม่ซีรีส์ซีรีส์ที่ชื่อเรื่องว่า So Not Worth It เป็นซีรีส์ของ Netflix
진짜 개잘이네. One.
나 간짜장 곱빼기. 응, 나 유산소밥.
야, 통일해. 짜장 통 들어. 하나 해결하면 또 하나 터지고 씨.
얘들아 얘들아, 큰일 났어 큰일. 북한이 미사일 쐈대.
뭘 바다로 만들어?
쟤네 뻑하면 저래.
평양냉면 먹고 싶어.
คือซีรีส์นี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสองตอนมันเป็นแบบ เขา stream แบบสิบสองตอนรวดแบบทีเดียวอะแล้วคือมันเป็นอะไรที่น่าแปลกมากเพราะว่า เพราะว่าแบบ ถ้าทุกคนรู้จัก ก็อตเซเว่น ใช่ไหมต้องรู้จักอยู่แล้วแหละใครเป็นอากาเซ่ก็คือแบบ ต้องรู้จักเว้ยก็คือซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รวมเหมือน อ่าเป็นหอพักหอพักนึงที่จะรวมทุกเชื้อชาติอะ ไม่ทุกทุกเชื้อชาติอะอยู่ในอยู่ในแบบอยู่ในหอพักเว้ย แล้วทีนี้ นักแสดงนำอะจะมี หลักๆจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวหลักๆคนแรกก็จะเป็นซีวานนักศึกษาสาวที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลหอพักเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็คนที่สองจะเป็นเจเจมี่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 เออถ้าถ้าถ้าฝรั่งก็ต้องเจมี่เป็นชายหนุ่มปริศนาที่ดู ทำอะไรไม่เป็นเลยดูเหมือนจะเป็นลูกคุณหนูแต่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเขาเป็นอะไรฐานะเขาเป็นไงแล้วก็ฮยอนมินฮยอนมินตัวฮยอนมินเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งแอฟริกาที่ลักลอบเข้ามาอยู่ในหอพักเอ่อตัวฮยอนมินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบฮยอนมินเนี่ยไม่สามารถเข้ามาอยู่ในหอได้เพราะว่าเป็นสัญชาติเกาหลีใช่ไหมและทีเนี้ยเอ่อในหอของมหาลัยอ่ะคนที่จะอยู่ได้อะก็คือสัญชาติสัญชาติอื่นเท่านั้นแต่ฮยอนมินน่ะมันเป็นสัญชาติเกาหลีมันก็เลยไม่สามารถอยู่ได้แล้วบ้านของฮยอนมินอ่ะคือมันไกลมากๆอ่ะไกลไกลกับมหาลัยมากๆจนกระทั่งที่แบบ ตื่นตีห้าต้องตื่นตีห้าเพื่อมาถึงมหาลัยประมาณแปดโมงอ่ะแปดโมงเก้าโมงอ่ะถึงอ่ะ ก็คือแบบทุกคลาสอ่ะ ทุกคลาสก็คือแบบ เริ่มไปแล้วอะฮยอนมินก็เพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมน่าสนใจอย่าเพิ่งไลน์มาโอเค <laughs> แล้วก็ตัวคาสันคาสันนี่จะเป็นสาวห้าวจากอ่าอเมริกา ในเรื่องอ่ะเขาเล่าเขาเล่าประมาณว่าคาสันอ่ะ จะเป็นเหมือนแบบลูกมาเฟียหรือว่าครอบครัวเป็นมาเฟียมาก่อนแล้วก็รักอาหารเกาหลีมากตัวคาสันเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าซกมก every day every time always อย่างนี้เลยก็ว่าได้แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นมินนี่เป็นสาวไทยใจเด็ดปากร้ายที่ติดซีรีส์เหมือนอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็คนต่อไปก็จะเป็นแซม ก็คือยองแจ ลูกชายประธานบริษัท ต็อกบกกีแต่ทำตัวเหมือนแบบ ก็คือแบบมีอะไรก็ให้คนอื่นเขาเลี้ยงอะทำตัวเหมือนแบบติดดินมากใช้คำว่าติดดินเนี่ยจะ soft สุดแล้วแล้วก็ตัวที่สองต่อไปก็จะเป็นตัวฮาน ตัวฮานแล้วก็ตัวไทลิสจะบอกว่าฮานกับไทลิสสองคนนี้จะเป็นตัวที่ ตัวแปรของคือเรื่องของเรื่องทั้งหมดอะมันเริ่มมาจากสองคนนี้คือสองคนนี้จะเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องบ่อยมากทั้งฮานแล้วก็ ไทลิส ก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย อ่ามันจะเป็นแบบ ซิทคอมโรแมนติกดราม่าดราม่าแบบดราม่าเบาๆมีปมแบบเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์แบบปริศนาเบาๆแล้วก็แบบ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย มันจะอยู่ในมหาลัยมหาลัยแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใช่ป่ะแล้วก็จะมีคนประหลาดๆอ่ะ ที่มีปัญหาว้าวุ่นตลอดแบบ ทุก อี พี ทุก episode จะต้องมีปัญหาให้มาแก้และปัญหาแต่ละปัญหาใช่ป่ะมันก็จะเริ่มจากแบบ เอ่อเริ่มจากเรื่องเล็กๆอ่ะแล้วก็เรื่องที่มันเล็กๆใช่ป่ะแล้วพอกลางๆกลางๆ episode ใช่ป่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบ เริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแล้วพอใหญ่ใช่ป่ะตอนจบอะทุกคนก็คงจะตั้งความหวังว่าแบบเออมันต้องจบโดยการแก้ปมปัญหาของทั้ง episode ได้ใช่ป่ะแต่ความจริงอะมันไม่ใช่เลยเว้ยมันเป็นแบบ คิดจะตัดจบก็คือจบอะคิดจะตลกก็คือตลกอะจบแบบงงๆอะอะไรก็ไม่รู้อะใช่แล้วทีเนี้ยตัวซีวานอะ จะเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนเหมือนบ้านอะไม่ได้รวยมาก แบบเขาแบบเป็น เขาทำงานพาร์ทไทม์แบบทุกงานอะทำทุกงานจริงๆอะเลิกเรียนปุ๊บก็ชีวิตนักศึกษาเกาหลีอะมันก็จะเป็นแบบทำงานพาร์ทไทม์ตลอดอะแล้วทีนี้เอ่อไอตัว ก็คือยังดูไม่จบนะที่เรามาแล้วก็ก็คิดคิดเองว่าตัวซีวานอะจะน่าจะคู่กับตัวที่ชื่อเจมี่ตัวที่ชื่อเจมี่เนี่ยจะเป็นนักศึกษาแบบเป็นหนุ่มรูปงามปริศนาคนนึงเป็นสัญชาติ รู้สึกจะ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าเจมี่จะสัญชาติอเมริกาปะ น่าจะอเมริกาแต่ว่าไอ้ตัวเจมี่เนี่ยก็คือเวลาดูอะมันมีความรู้สึกแบบรู้สึกแปลกๆอะ คือเรื่องอะเขาจะปูให้ตัวของเจมี่อะมีความว่ามีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไอ้นี่มันคืออาชญากรรมหรือเปล่ามันคือคนที่แฝงเข้ามาในมหาลัยเพื่อก่อเรื่องหรือว่ายาทำแบบค้ายาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนี้หรือเปล่าแล้วทีนี้ตัวเจมี่เนี่ยเท่าที่ดูถึง อี พี สามใช่ปะมันเหมือนจะมีเบื้องหลังของเขาว่าแบบบ้านรวยเป็นลูกคนเป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคุณนายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูก็ดูยังดูไม่จบก็เลยยังไม่แน่ใจว่าแบบเขาเป็นใครกันแน่แต่ว่าเบื้องหลังของเขาว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่าทุกๆ episode ทุกๆ อี พี อ่ะมันฉายตัวเจมี่ออกมาได้ได้ดูน่าสนใจได้ดูน่าค้นหาว่าแบบ เฮ้ยตกลงมันเป็นอะไรกันแน่วะ คือเขาปูเรื่องมาให้มันให้มันน่าสนใจมากๆให้น่าให้น่าค้นหาว่าแบบ เฮ้ยไอ้นี่เป็นขโมยหรือเปล่าไอ้นี่เป็นคนเอาไปหรือเปล่าแต่ความจริงคือพอจบ episode นั้นปุ๊บอ้าวถ้ามันพลิกอย่างนี้คือมันไม่ใช่อ่ะทุกคนต้องไม่ดูนะอยากให้ไปดูจริงๆก็คือมันไม่มันไม่ซีเรียสอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่แบบสิบสองตอนตอนละประมาณสามสิบนาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยดูวันเดียวก็น่าจะจบนะถ้าคนที่แบบไม่หลับไม่นอนอ่ะเออวันเดียวก็น่าจะจบ แต่ว่าข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้นะจะบอกว่าในมหาลัยอ่ะมันมันเป็นมหาลัยที่รวมคนหลายชนชาติหลายเชื้อชาติมากๆเลยใช่ปะแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้แบบ เขาทำออกมาได้แบบไม่สื่อถึงการเหยียดเชื้อชาติไม่สื่อถึงอะไรอย่างนี้เลยทั้งทั้งที่มันมีทั้งแบบพวกสีผิวหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ปะ หลายชนชาติที่ต่างกันมากๆแต่ว่าอ่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเออการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมยังไงให้มันแบบโอเค การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นหลายชนชาติการเข้าใจกันเข้าใจปัญหาการช่วยกันแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าสนใจมากๆคนต้องไปดูอยากให้ไปดูมากๆเลย จะบอกจุดด้อยใช่จะบอกจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยคือยังดูไม่จบก็เลยยังสรุปได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าดูจบแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ในคลิปย้อนหลังใน YouTube ให้ ก็คือจุดเด่นใช่ป่ะมันจะเป็นประเด็นที่แบบ ปมแต่ละปมของของซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นอะไรที่หักมุมแล้วก็ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากแล้วก็ทุกตอนเน้นว่าทุกตอนมันน่าสนใจมาก อย่างเช่นแบบ ตบตบมุกโบบาคือคิดดูดิขนาดมุกที่มันแปลกอะ ด้วยสีหน้าของนักแสดงอะมันสามารถทำให้ขำได้อะตลกเจ็บตัวตลกแปลกแต่เจ็บตัวแต่มันก็ขำได้อะไม่รู้ว่าทำไมถึงขำปกติถ้าคนทั่วไปเล่นมุกแปลกใช่ไหมก็จะแบบ อะไรอะแต่พอดูนี่มันแบบแปลกแต่มันก็ขำมาตลกเจ็บตัว แล้วก็นักแสดงทุกคนอะเล่นด้วยกันแบบทุกอย่างเคมีเข้ากันหมดเลยเว้ยเล่นด้วยกันดีมากไม่ไม่คิดเลยว่าทุกคนอะที่ต่างชนชาติอะไรเงี้ยจะมาอยู่ด้วยกันแต่เคมีเขาเข้ากันมากเหมือนเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะคือนักแสดงทุกตัวหลักหลักๆอะคือสื่อสารออกมาได้แบบ เหมือนเหมือนเราดูไปแล้วก็คิดว่าแบบเออเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะเขากำลังถ่ายเรียลิตี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจุดด้อยที่หาได้ตอนนี้ก็จะเป็นแบบพล็อตเรื่องอะยังยังไม่ค่อยแปลกใหม่ยังเป็นแบบ ยังเป็นเดาง่ายอะสมมติแบบฉาก love scene ใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยพอฉาก love scene ปุ๊บ แล้วพระเอกนางเอกทะเลาะกันกำลังจะทะเลาะกันใช่ป่ะ love scene แล้วกำลังจะทะเลาะกันคั่นอะก็จะเดาได้แล้วว่าอ๋อต่อไปจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวมันก็จูบกันเออเดี๋ยวมันก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเดาได้แบบเป็น step step ตามซีรีส์เกาหลีอ่ะเออมันเดาได้ง่ายมากมันยังไม่แปลกใหม่เท่าไหร่แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่แบบมันยังไม่มีอะไรที่แบบด้อยขนาดนั้นนะส่วนใหญ่จะดูซีรีส์ในเว็บไหนเคยดูจริงๆจะมีแค่ Netflix แล้วก็ วี ที วี แล้วก็ วี ไอ ยู สามแค่แค่สามแบบนี้เท่านั้นที่มันต่างกันก็สมมติถ้าถ้าให้แยกความแตกต่างระหว่างสามแอปนี้ระหว่าง Netflix วี ไอ ยู แล้วก็ วี ที วี อ่ะ Netflix ส่วนมากจะมีหนังด้วยแล้วก็จะเป็นแบบ รวมสัญชาติทุกสัญชาติจะอยู่ใน Netflix หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเกาหลีหรือว่าเอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน Netflix ส่วนมาก Netflix ก็จะเป็นหนังที่เป็นแบบ ทางฝรั่งมากกว่า แต่ถ้าเป็นแบบ เอ่อ วี ไอ ยู ก็จะเป็นซีรีส์เกาหลีเน้นๆคัดแน่นๆ แล้วก็ วี ที วี ก็จะเป็นแบบทั้งเกาหลีทั้งจีนผสมกัน แต่ว่า วี ที วี กับอ่า วี ไอ ยู ยังไม่แน่ใจนะยังไม่เคยเข้าไปดูว่ามีหนังของเกาหลีหรือว่าหนังจีนอะไรเงี้ยมาอยู่ในแอปด้วยหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่า ซีรีส์ที่แนะนำไปอ่ะ So Not Worth It เออ So Not Worth It ก็ สามารถไม่ใช่สามารถเดี๋ยวต้องบอกว่า หวังว่าเพื่อนๆอ่ะ จะจะจะได้รับรู้พล็อตเรื่องไปพอสมควรแล้วก็หวังว่า เราจะสามารถ ช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจว่าจะดูได้ไหม เราสามารถที่จะแชร์อะไรเพื่อนได้รู้เพิ่มเติมและไปดูต่อได้ไหมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย